ไหลปุยเจ้าขนปุยลูกพ่อเออไม่ได้อย่างงี้สิลูกเออ scatter ว่ะเฮ้ยเอาดีเฮ้ยมาว่ะเอาเรื่องจัดนะฮะเกมนี้โอ้โหแม่งแตกดีจัดเลยแมวเหมียวลูกพ่อเดี๋ยวเสียวนะจ๊ะเออไหลปุย
อย่าลืมอ่านคำเตือนนะครับสุดที่รักคนเก่งของพี่ มาเจอกันครับน้องแมวเหมียวเดี๋ยวรู้จักแมวเหมียวเดี๋ยวรู้จักครับไปที่เบ็ดห้าสิบพี่กลับมาแล้วน้องๆพี่กลับมาแล้วครับคิดถึงไหมอ่ะ คิดถึงไหมฮะดอกแรกคูณสองไปมาต่อครับมา สิบมาต่อมาสิบมาต่อมาไหลไปที่ เบาฮะ สวยเข้าปั้นมีอะไรไหมคะโอ้โหอย่าช้าสิลูก ไปต่อครับพัดมากี่ตัวกี่ตัวเจ็ดตัวครับไหลไปอีกครับคิวงามงามไป งามงามไปเจมาต่อครับมีอะไรอีกไหมครับ หมดเรียงครับยังไม่หมดหรอกเออเพิ่งเริ่มคลิปเองจะหมดได้ยังไงครับคิดถึงพี่ไหมครับทุกคนคิดถึงพี่ไหมครับคนเก่งทั้งหลายสวยครับไหลปุ้ย ไหลปุยครับหมับก็ให้ตัวเจ scatter มาสี่ตัวเรียบร้อยเรียบร้อยครับพัดมามีไหมสวยครับ scatter มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวครับ scatter มาสิบตัวรอบนี้ฟรีมาแมวจ๋าสวยครับพัดจ๋ามีอะไรไหมครับหมดหรือยังครับลูก หมดหรือยังครับลูกชายเออเจมาสวยงามครับหมับก็ให้ไหลไปอีกครับ ไหลไปอีกครับพระจ๋าเออไหลไปครับเจมาสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ มีอะไรอีกไหมครับเจจ๋าไหลปุยที่เออสวยงามมีหูยเอาเรื่องว่ะซูชิซูชิกับคิวมาดีฮะไปต่อครับหมับก็ให้เขาปั้นซูชิ แพงตัวแพงตัวแพงคูณสิมาสวยครับไปอีกไหม สวยครับเคโอ้โหไหลไหลดีฮะไหลดีฮะไหลสวยฮะไปครับสิบมีอะไรไหมครับสิบจ๋าสิบจ๋าโอ้โหเอาเรื่องมาจบที่เท่าไหร่ครับ จบน้องแมวเหมียวจบที่แปดสองห้าศูนย์ครับเอาเรื่องกระเบื้องแตกครับ เอาอีกเนาะเบาครับน้องน้องแมวแมวเหมียวเบาอยู่นะครับไปอีกครับเบาเออสวยครับเข้าปั้นซูชิไหลไปสิคะอย่ารอซะอุ้ยมาดีว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคนขาเอาเรื่องว่ะเอาเอาเอาเรื่องว่ะ <laughs> มับก็ให้ครับเจมาดีครับมีอะไรอีกไหมคะหมดหรือยังครับพัดมางามงามครับไหลปุย เคมาดีงับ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 เออ อย่าลืมนะครับอย่าลืมมาเข้าไลน์กลุ่มมิลักกี้นะแอด lucky หกหกหก เอฟ ซี นะครับกับไลฟ์สด TikTok นะพิมพ์คำว่า lucky หกหกหกก็เจอแหละ ไม่เจอภาษาไทยก็ search ภาษาอังกฤษนะครับรักนะครับทุกคน เอฟ ซี ทุกคนครับพี่กลับมา YouTube ด้วยนะจ๊ะ ไปต่อครับแมวอยู่ที่คูณสามสิบหกเนาะจะไปต่อหรือ พอแค่นี้ครับแมวจ๋าแมวเหมียวเดี๋ยวรู้ไปต่อหรือ พอแค่นี้ครับหมดหรือยังครับแมวเหมียวเดี๋ยวรู้หมดหรือยังครับแมวเหมียวไปต่อครับ จบเท่าไหร่ครับตรงนี้จบเท่าไหร่ครับสามเก้าหกศูนย์เอาเรื่องจะจัดเอาเรื่องจะจัดครับยังไม่พอพี่รักกี้บอกยังไม่พอไปต่อครับ scatter มับก็ให้แมวเหมียวคูณสิบหกแล้วอีกนิดนึงฮะ เบาครับแมวเหมียวเบาจัดเลยคูณห้าสิบโอ้โหเงียบกิ๊บ ก็ยังกำไรอยู่นะครับอันนี้คือสอง สองห้ากว่านะครับแต่พี่รักกี้ไม่เคยยอมแพ้ครับไหลนอกไปสักนิดนึงขำๆไป กดนอกไปแบบว่าล้างหน้าไก่ ล้างหน้าไก่ล้างเขาแล้วอุ้ย กูว่าแล้ว กูว่าแล้วไหลไปน้องแมวจ๋าเข้าฟรีเฉยเลยน้องแมวเหมียวเดี๋ยวรู้ เอาอีกหน่อยแมวเหมียวจ๋าเอาอีกหน่อยจ๋าไหลปุยครับหมับก็ให้เบา ไปต่อครับไปต่อครับแมวเหมียวเดี๋ยวรู้ครับเฮ้ยแม่งกดสองทีแม่งเข้าฟรีว่ะเข้าปั้นมาสวยฮะ ไปต่อครับไปต่อครับเอเอจ๋าเอจ๋าไหลไปเสียอย่ารอช้าสิครับรออะไรอยู่ครับเคเบาอยู่ครับ ไหลมาเป็นที่เจมาสวยงามตามท้องเรื่องครับ เอาอีกครับสวยเข้าปั้นหมับก็ให้เจมันกว่าเอาเรื่องไงเอาเรื่องไงโอ้โห สวยครับ เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับน้องแมวเหมียวไปต่อครับ เบากองเบาฮะ ลงมาต่อที่ตัว A ครับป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 รับคูณมาพันหกร้อยแปดสิบเอาเรื่องว่ะ สวยเข้าปั้นมีอะไรต่อไหมเค เบาอยู่ฮะเบาอยู่นะครับเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะไปต่อครับ สองห้าสองศูนย์นะครับน้องแมวเหมียวเดี๋ยวรู้จักครับไปต่อฮะเออมาเป็น กองไทยครับกองเจกองเจมาอุ้ยเก้าหกศูนย์ครับเอาเรื่องว่ะเอาอีกฮะ พี่แบบว่าขอเอาอีกได้ไหมอะคะ เอาอีกได้ไหมอะคะ เอฟ ซี อยากเข้ากลุ่มไหมเข้ากลุ่ม add ไลน์ Lucky หกหก เอฟ ซี มานะครับเจมางามๆตามท้องเรื่องครับลงมาเป็นอะไรครับ เฮีย ทำไมน้องแมววันนี้มันมันมาจังวะ ไอ้เหี้ย อัดคลิปวันนี้เลยกูจัดไปครับน้องแมวเหมียวเดี๋ยวรู้ครับหมับเข้าให้ล้างหน้าไก่ขำๆครับอุ้ยสิบมาสวยงามตามท้องเรื่องครับสิบจ๋าน้องแมวเหมียวเดี๋ยวรู้ครับมีอะไรไหมคะอุ้ยเอคิวมาสวยงามตามท้องรถนะครับมีไหมเจอุ้ย ไหลปุยครับหมับเข้ามาหกพันกว่าอุ้ยมันมันดีขนาดนี้ฮะมันเวอร์หรือเปล่ามันจะเวอร์ไปแล้วแมวจ๋า มันจะเวอร์ไปแล้วแมวจ๋าไหลปุยกับแมวจ๋าสิบมาสวยโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นเหมือนเธอหลุดมาจากฝันสวย มีไหมคะอูเจเคเอสวยครับโอ้โหอัดคลิปพอดีเลยกู ไหลสวยครับโอ้โหมาดีมาก มาดีมากครับน้องแมวเหมียวเดี๋ยวรู้จะบ้าตายอะไรปีเอเคสวยครับมีไหมเอจ๋าเอมาดีอุ้ยโอ้ลงยูทูบมันต้องอย่างนี้ลง ยูทูบ มันต้องอย่างนี้ค่ะโอ้โหไลฟ์สดมันก็อย่างนี้แหละแต่ ยูทูบ มันต้องอย่างนี้กว่าไหลไปครับไหลไปครับเบาครับเคสวยมาคูณเท่าไหร่ครับ คูณหกไปสวยงามครับสิบมาไหมจ๊ะสิบจ๋าสิบมาสวยงามตามท้องเรื่องมีมาอู้ไม่ไม่ไม่เสียเลยเนี่ยอุ้ย ยาวเรื่อยๆครับแมวเหมียวเดี๋ยวรู้ครับน้องแมวมาไงบ้างโอ้โหแมวเหมียวเดี๋ยวรู้จัก แมวเหมียวเดี๋ยวรู้จักจบที่หกเก้านะครับไปต่อเอาให้ถึงเจ็ดเอาให้ถึงเจ็ดอย่างเงียบสิลูก เอาไปถึงเจ็ดอย่างเงียบสิลูกเคมาสวยงามตามท้องเรื่องครับไปต่ออย่าให้มันยั้งสวยไหลปุ้ยครับเอ้ยวันนี้แมวมันของขึ้นว่ะ แมวมันของขึ้นครับทุกคนค่ะไหลไปครับ เจ คิว มีเองไหมครับหมดเรียนครับลูกสวยครับพระจ๋าพัดมาสวยครับโอ้โห เฮ้ย แมวมันเกินไปปะวะแมววันนี้ฮะน้องแมวเหมียวเดี๋ยวรู้มันจะเกินไปนะครับ ใครที่รักพี่ลักกี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะครับกดไลค์คอมเมนต์ได้นะครับกลุ่มเทเลกรามก็มีอยู่ในไลน์แอดนะแอดไลน์มาแอดไลน์แอดลักกี้หกหกหก เอฟ ซี นะครับวันนี้ไปก่อนนะรักนะครับจุ๊บจุ๊บ